มันเสื่อมเสียมันบั่นทอนจิตใจของเรามากมากกว่าที่หลาย ๆ คนจะเข้าใจอะค่ะ การที่เราอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ 13 แล้วอยู่ๆก็มีคลิปอันนี้มาตัดต่อใด ๆ แล้วใช้ชื่อเราเป็นคลิปอนาจารแล้วบอกว่าเป็นเรา จริง ๆ อยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบนะ คือจริงๆริต้าก็ต้องขอขอบคุณผู้พิพากษามากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทนายนิด้าด้วยที่ วันนี้ริต้าก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วนะคะ แล้วก็ ริต้าก็ คือใจเราก็ลำบากใจตั้งแต่แรกเราลำบากใจเราไม่ได้อยากทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่ได้ทำด้วยความโกรธแค้นด้วยแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเพิกเฉยไม่ได้เราเลยตัดสินใจดำเนินคดีฟ้องนะคะ ก็คือมีประเด็นหลักๆเลยที่สำคัญอยู่ 2 ประเด็นประเด็นแรกเลยริต้าอยากที่จะปกป้องชื่อเสียงของตัวริต้าเอง ปกป้องครอบครัวนะคะแล้วก็โดยเฉพาะปกป้องลูกด้วยเราคือเราไม่อยากให้ใครเข้าใจผิด แล้วก็จากสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงที่มันเข้ามาบั่นทอนชีวิตของเราทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงมากๆนะคะ เราอันนี้มันคือประเด็นหลักเลย คือเราไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดทั้งนั้น แล้วก็วันนี้ศาลก็ได้ตัดสินแล้วว่าคนในคลิปไม่ใช่เราศาลให้ความเป็นธรรมแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณศาลผู้พิพากษามากๆ ประเด็นที่2เลยเราอยากให้มันเป็น case study อะค่ะอยากให้มันเป็นบทเรียนว่าการกระทำแบบนี้มันเข้ามาทำลายชีวิตคนได้จริง ๆ อยากให้เขาคิดก่อนทำสักนิดนึงก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือความเมามันอะไรก็ตาม คือไม่อยากให้เขาทำทั้งนั้น อยากให้เขาฉุกคิด ว่ามันเข้ามาทำลายชื่อเสียงของเรา มันมีผลกระทบกับเรา แล้วมันก็ทำลายชีวิตอีกหลาย ๆ คนเหมือนที่เราเห็นข่าวทุกวันนี้ จากอาชญากรรมไซเบอร์ ที่เข้ามาทำลายผู้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะทำให้เสียทรัพย์สินหรือเสียชื่อเสียงแบบริต้าก็ตามริต้ารู้สึกว่ามันไม่ควรจะมีเคสแบบนี้ค่ะแล้วก็เราอยากให้รู้ว่าบ้านเมืองก็ มีศาลนะ มีกฎหมายนะ อยากให้เกรงกลัวเรื่องนี้ด้วย มันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราเพิกเฉยกับคดีนี้ไม่ได้จริงๆ ถึงเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อ คลิปนี้ออกมาเผยแพร่ เราไม่รู้เราจับตัวไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เรารู้ว่าใครเป็นคนแชร์คลิปนี้ ทั้งที่เราบอกแล้วว่าคนในคลิปไม่ใช่เราเขาก็ยังแชร์อยู่ เราไม่อยากให้ วันนี้อยากให้มันชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆกับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาทำข่าวริต้าในวันนี้ ว่า มันไม่ใช่ริต้าแล้ววันนี้ศาลก็ให้ความเป็นธรรมแล้วค่ะ เราได้เจอเขาในศาลค่ะ เจอเขาในศาลเราก็บอกตั้งแต่วันแรกเลยว่าเรื่องเงินเนี่ยเรา เราไม่จริงๆเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นสำคัญเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะก็คือริต้าจะทำบุญทั้งหมดเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นเลยแต่ว่าเราอยากให้เขาได้รับบทเรียนที่เขากระทำด้วยก็คือวันนี้ก็เลยศาลก็ได้ตัดสินตามที่ทนายนิด้าได้กล่าวไป
อย่าง2 ปีที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจเรายังไง
จริงๆมันติดอยู่ในใจเรามานานมากแล้วคือเราทำงานตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ13เราทำงานด้วยจิตใจที่เต็มที่นะคะแล้วการที่เราอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ13แล้วอยู่ๆก็มีคลิปอันนี้มาตัดต่อใดๆแล้วใช้ชื่อเราเป็นคลิปอนาจารแล้วบอกว่าเป็นเรามันเสื่อมเสียมันบั่นทอนจิตใจของเรามากมากกว่าที่หลายๆคนจะเข้าใจอะค่ะก็คือเราในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งโดยเฉพาะในวันที่เรามีลูกเรายิ่งรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาโตมาแล้วมีคำถาม เราอยากให้มันชัดเจนตั้งแต่วันนี้ว่าเนี่ยไม่ใช่เรานะ นั่นคือความตั้งใจของริต้า
มันเสียโอกาสอะไรสำหรับเราไปบ้างคะช่วงที่เราเจอกับเรื่องนี้อยู่
มันเสียโอกาสมันเสียชื่อเสียงมันทำให้เราเดือดร้อนค่ะ
ตอนที่ได้คุยกับคู่กรณีอะ เจตนาเขาไม่ดีแน่นอนเราได้ถามไหมว่าทำไมถึงทำแบบ
เราไม่ได้คุยหรอกค่ะเราไม่ได้คุยถึงประเด็น ว่าเจตนาเขาได้บอกไหมคะเจตนาเขาทำเพื่ออะไร
จริงจริงจริงท่านส่วนตัวทนายได้ถามอยู่ว่าแบบทำไมส่งไปทำไมเขาก็คำตอบก็มันก็เป็น pattern ว่าแบบ ไม่ได้ตั้งใจคือคะนองนั่นแหละคือคะนองแล้วก็สุดท้ายแล้วพอวันเนี้ยพอตัวเองได้รับหมายศาลมันก็สลดกันทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าอยากให้ทุกคนตระหนักได้แล้วนะคะเพราะว่ายังถามว่าวันนี้คุณริต้ามายื่นฟ้องคดีอ่ะจริงๆก็คือความเสียสละนะเขาเอาเวลาที่เขามาศาลเนี่ยเขาไปทำงานทำเงินเขาได้เยอะมากนะคะที่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบนี้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาตกผลึกแล้วว่ามันจำเป็นต้องทำเพราะว่าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าถ้าลูกเขาโตขึ้นมาแล้วบอกว่าท่านนี่ไม่ใช่แม่ทำไมแม่ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรถูกไหมคะวันนี้เขาก็ได้ทำเพราะว่าสิ่งที่ได้รับแจ้งกับคุณริต้ามาแต่แรกว่าคือเขายอมที่จะเสียเวลาตรงนี้เพื่อที่จะมาฟ้องตรงนี้เพื่อชื่อเสียงเขาครอบครัวเขาแล้วก็ลูกเขาก็ทุกคนทำก็คือเพื่อความคึกคะนองทั้งหมดค่ะ
ค่ะคุณวันนี้ภรรยาเรา ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ก็ดีใจกับเขาก็ต้องขอบคุณทางกระบวนการยุติธรรมด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เขาทุกข์ใจหนักใจมาตลอดเพราะว่าคือตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ในวงการมาเขาก็วางตัวดีตลอดไม่เคยมีข่าวเสื่อมเสียใดๆทั้งสิ้นก็วันนี้ก็มันจะได้เคลียร์กับทุกคนว่าสรุปว่าผู้หญิงในคลิปไม่ใช่เขาและเป็นการตัดต่อจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นความเครียดของริต้า
เขาก็เครียดมากแล้วคือตอนที่เรื่องเกิดขึ้นตอนนั้นถ้าหลายคนจำได้คือเป็นตอนที่ท้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่กระทบจิตใจอย่างรุนแรงแล้วเขาก็ไม่เคยเจอข่าวอะไรรุนแรงขนาดนี้มาก่อนก็วันนี้ขอบคุณทางกระบวนการยุติธรรมจริงแล้วขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านจริงที่ช่วยกระจายข่าวว่าอย่างน้อยให้ทุกคนรับทราบว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยไม่ใช่ริต้าและเป็นการถูกกล่าวหาจริงๆแล้ววันนี้มันก็ได้เคลียร์ชื่อเสียงเขาอย่าง 100% แล้วครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่คิดคะนองหรือคิดว่าไม่มีใครจับได้หรอกเรื่องแบบนี้ทำไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบนะ
มันถือเป็นข่าว
พูดไปหมดแล้ว
มันเป็นสิ่งที่
ในฐานะที่ริต้าเองก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งสำหรับ ภัยโซเชียลอะไรเงี้ย อยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
ให้ คนที่โดนอยู่ลุกขึ้นมาปกป้องชื่อเสียงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เรื่องนี้แสดงว่ามีผลต่อใจเราแบบ
หนักมากๆที่สุดไหมคะ
ตอนนี้มันก็ยัง
ใช่
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ